ที่พาน้องณรักษ์มาเล่นที่ซันเดย์นะครับ ตรง โรบินสันราชพฤกษ์นะครับ ตรงนี้กำลังจะซื้อตั๋วนะฮะ ตรงนี้ราคาตั๋วนะครับ เด็ก1 ถึง 14 ขวบนะ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง80 2 ชั่วโมง100นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็1 ชั่วโมง50 2 ชั่วโมง60นะครับ ตรงนี้เราเลือกเท่าไหร่2 ชั่วโมงใช่ไหมหมามา
ใช่ค่ะ เอา2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะฮะ2 ชั่วโมงก็เด็ก100 บาทนะครับ แล้วก็ ผู้ปกครอง2 คนก็120นะครับ
เด็กมันจะเล่นนานถึง2 ชั่วโมงไหม
ก็ต้องรอดูครับ ล้าครับ กำลังเล่นอะไรเนี่ยมาเล่นอะไรอ๋อทำอะไรฮะ จะเล่นอะไร รอแป๊บครับ จ่ายค่าตั๋วก่อนครับ ครับผม รอแป๊บครับ จ่ายตังค์ก่อนครับ มาต่อคิวกันครับต่อคิวกันครับ ไปต่อคิวกับหมาม้าครับลูก นี่เรา2 ชั่วโมงนะฮะ
หนึ่งคนผู้ใหญ่
เด็ก1 คนครับ ผู้ใหญ่2 คนครับ
มีค่ะใส่มาแล้ว ทั้งหมด220 บาทค่ะ
220 บาทนะครับ และ2 ชั่วโมงนะครับ เด็ก100นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่อีก2 คนนะครับ
อ๋อถ้าไม่มีถุงเท้าต้องซื้อถุงเท้าเหรอคะหรือว่าถ้าไม่มีถ้ามีถุงเท้ากันลื่นมาไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะแต่ต้องใส่กันลื่นนะ
2 ชั่วโมง 60 ตรงนี้ต้องมีถุงเท้ากันลื่นนะฮะ ตรงนี้เป็นถุงเท้ากันลื่นนะฮะ39
ใช่
บาท
อันนี้ให้ผู้ปกครองใส่ไม่ได้ผู้ปกครองใส่นะคะผู้ปกครองไปเข้าห้องน้ำหรือกลับมาก็ยื่นให้ทางการไปได้เลย นี่น้องชื่ออะไร
น้องน่ารักครับ
นะ
ครับ โอเค เข้าได้เลยครับ เนี่ย
ประตูต้องเปิดยังไงอะคะทางนู้นหรือ อ๋ออ่า
ไปเลยครับ
แม่ใส่นาฬิกาก่อนนะ
รักครับ อย่าพึ่งครับ
รักไม่เอาขนมครับรักจะเล่นรัก
รักเล่นกับลูกต้องใส่นาฬิกากับลูก
นาฬิกาเขาให้ป๊าม้าใส่ป๊าม้าใส่ไหม
อ๋อ ต้องใส่หมาม้าใช่ไหมหมาม้าใส่เลยครับ
ใส่ใครก็ได้ที่เป็นผู้ปกครองป๊าป๊าใส่ดีกว่า
ได้เดี๋ยวป๊าป๊าใส่นะ
อ่ะใส่ไว้
เดี๋ยวก่อนเข้าก็จะมีนาฬิกา นาฬิกานี่เขาไปทำอะไรหมาม้า
เอาไว้แบบถ้าเราจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเราจะกลับเข้ามาใหม่เขาจะได้รู้ว่าเรายังไม่หมดเวลา
อันนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค
ผู้ปกครองใส่ไว้คนนึง
ได้ครับ ครับผม ก่อนอื่นก็ เก็บรองเท้าก่อนนะฮะไปเก็บรองเท้านู่นที่หมาม้านั่นลูก เราต้องเก็บรองเท้าก่อนนะฮะ อ้าว ฝากเก็บให้ป๊าป๊าหน่อยครับ เก็บรองเท้าก่อนนะครับ อะไรลูก ลุยลุยลุย มีอะไรบ้างเนาะ เล่นทรายเหรอ เข้าไปเล่นทรายดิ ระวังน้องนะครับ อ้าวมีออมนี่
อ้าว
อ้าวมีออมนี่อ้าว
เจอเพื่อนเหรอ
เจอเพื่อนเลย มีออม อย่าแย่งน้องนะลูก รักให้น้องได้ไหมครับ
มานานยัง
เพิ่งมาครับ
อ๋อโอเค มารอบ11ครึ่ง
เก็บอะไรรักเก็บอะไรครับ
ชอบมากโซนเนี้ย
<laughs>
อยากเล่นสไลเดอร์กับ
มีออมตัวอะไรเนี่ยเสือเหรอ
นักไปเล่นสไลเดอร์เปล่า แม่พาไปเล่นสไลเดอร์เปล่า
ไม่ไปเหรอ
ลายนี้อยู่โซน
อันนั้นมันคืออะไรคะเป็นเม็ดหินเหรอคะ
ต้นไม้
อ๋อมันทำจากไม
อันนี้เป็นไม้นะ
้
เป็นไม้
ดีเลยเมื่อก่อนมันจะเป็นทรายเล็กๆเนาะไม่ค่อยปลอดภัย
อันนี้เป็นไม้ปลอดภัย
ไม่บาดเด็ก น้าขอไปดูชะลอหนึ่งอะนะ
ไหนรักได้เลยลูก สนุกไหมครับ น่ารักกับมีออม
<laughs> ตัดผมหล่อจังเลยลูก ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันครับช่วยกันลูก ช่วยกันตักนะครับ โอ้ยช่วยกันตักนะ
อย่าแย่งน้องมีออม
ช่วยกันตักครับ
<laughs> เล็งมณียาไว้ค่ะก็เลยแบบเอ้ยใกล้บ้านดี ใกล้บ้านก่อน
ตรงนั้นมันมีเป็นคุณหมอด้วยนะไปถามคุณละ เราค่อยไปเล่นขายอาหารกันก็ได้
นี่ request มาเองเลยแม่จ๋าขอไปโรบินสัน
เอโรวินสันเหรอคะ
มาครั้งแรกเลย
เคยพาไป
น่ารักเพิ่งมาครั้งแรก
โลตัสข้างๆไงค่ะเดลล่าเนี่ยข้างๆเดลล่า
ดีไหมคะ
ก็ดีนะแต่มีออมไม่ค่อยชอบสไลเดอร์ไม่สะใจเท่านี้
อ๋อ
อันนี้สไลเดอร์คือใหญ่ไงน้องชอบสไลเดอร์
เล่นไลเนอร์ไหม ไปเล่นทำกับข้าวไหมมีเมนูต่างๆเยอะแยะเลยไปแม่พาไป
โอ้มาเล่นทีเล็กเหรอ โอ้ทีเล็กเหรอ
น่ารักชอบเลย
ทีเล็กมาทำอะไรครับ
เหมือนที่บ้านไหม
ป้อนอาหารทีเล็กหน่อยครับ ป้อนอาหารทีเล็กหน่อยลูก ป้อนอาหารทีเล็กหน่อยนะครับ โอ้นี่ไง งำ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 อิ่มแล้วเหรอครับทีเล็กอิ่มแล้วเหรอครับ ไหนไตรท็อปไหน
ชอบมาแล้ว
โอ้ไตรเซราท็อป
ให้รักเลย
ไตรเซราท็อปหิวไหมครับ หิวไหมป้อนอาหารมันหน่อย
อ๋อป้อนอาหารใหญ่เลยอ่ะกินกินกินงับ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 
เต็มยังลูก
ของมีออมเต็มยังคะ
เต็มยังคะ เต็มนะคะ
โอ้มีเสือด้วยโอ้เสือกินกินกิน โอ
รักคะ
้
โอ้โหกินใหญ่เลย
น้องไม่ได้ทำอะไรลูก
น้องไม่ได้ทำอะไรครับ
จะเบาๆลูกเดี๋ยวมันเจ็บ
น้องไม่ได้ทำอะไร
น้องไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยลูก
สไลเดอร์ไหม
โอ้เสือกินเหรอลูก ทีเล็กกับไตรท็อปเหรอ
ตรงนั้นมีชุดให้เปลี่ยนเลยชุดเจ้าหญิง
ทีเล็กกับไตรท็อป
ได้ไปเล่นโซนอื่นบ้างเหรอลูก ตรงนี้สนุกแล้วเหรอคะ
น่ารักไปหามาม่าเร็ว ไปหามาม่าเร็ว
น้องนีน่าค่ะหมายเลข7นะคะหมดเวลาแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย